เ,เสร็จได้น้องนานในบอเนาะได้ไม่ใช่แบบว่ามี MP เอเจย์แบบสนใจเนาะอ่ออาผู้บ่าวผู้เพลเราเตรียมตัวจดเอาเด้อเนาะเอาให้ทันเนาะ ทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีโบแม่พี่น่เอฟซีเบิร์สุกุสกุลประสบเป็นเอฟซีพนักประเทศในต่างประเทศกันยินดีต้อนรับการสู่ทางต้องยูทูบของสาวแก้วบ้านเฮาอีกเล่โบเมติโน้องเอ้อ่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ่อกับสาวแก้วกัอยู่ที่เรื่อนน้องนางเพิ่นเนาะอ่ะสเกตกันยินดีข่าวข่าวว่าทางน้องนางเพิ่นได้โทรศัพท์ใหม่เด้อเป็น้อ้ไงเนาะทางเฮาก็สิได้มาขอเฟซขอไลฟ์เพิ่นเนาะ แต่บอกให้ว่าเพิ่นธุีพร้อมแจกเคล็ดแจกรายดีบ่ี่น้องเอ้ยอ่ะก็ต้องรอรุ่นกันต่อไปเนาะโดยโอเคพอาะว่การศึกษาเสียเวลาสักแก่ก็จะพาปีพนองเข้าไปหาทางนองงานกันด้วยเนาะว่าเพิ่นธุ์วันนี้เพิ่นธุ์ที่แจกเคล็ดแจกรายดีบ่โอ้ยไปรวงกุศลมาพร้อมกันเลยโอเคสบายดีสบงงงานเนาะโดยปีแรกงานอายุสิบเก้าปีโอ้ยสิบเก้าปี ตาน้อยเด้อตาแก้วแม่นค่ะ r บายขออนุญาตติดมเด้อนงเด้อยมีเถือเนาะโดยยังบ่เคยน้องนาเรียนจบแล้วบ่น้องนาโดยจบแล้วโอ้มเนาะโดยแบ่คิดเรียนต่อองอื่นบ่กคิดจะเรียนอยู่น้องนาเรียนจบมากปีแล้วปีปีโดยแต่ว่าถ้าน้องนาเรียนต่อน้องนาสิอยากเรียนหยังสิเรียนตัดน้โอ้ตัดน้ก็ดีเนาะเพราะว่า เป็นอาชีพเสิ้แม่นอาชีพเสื้อมใเสื้อจูซา่ใส่ก็ได้เนาะเลยแด่เป็นยัดซื้อยังบุปบเรียนหรือว่าปพกกอดก่อนก็บุมีเงินเทินเทียนอเินเินลยแต่ว่าใส่ใจหลายเพราะหมู้บอกว่าเกินการเยนตัดที่ิบกับว่าได้ใส่ใจหลายเป็นไดโอ้น้องนางเคยถามไล้หรือเปล่าเยเคยถามเลยแต่ว่า ถึงสี่หน่อยก็บ,บ่มีเงินม <c oughs> าเงินเดยประมาณกลางของงานหาติดเงินเดือนเฮาเฮี้ยนจ้างเฮี้ยนเป็นเดือนในเดือนนึง0 0 0สนกอ้เป็นเดือนเอาแต่นี้กำหนดบ่ว่าจะเดือนสิเฮียนจบด้วยบ่มีกำนดดกหน,ววำนดแล,แ,หนนแล้วแต่เฮาี้ยนเป็นไงอแล้วแต่เฮาถ้าแบบของเฮ้ถ้าภัยเฮียนใจปองเ็ยค่ะเป็นไงน้องเลยาว่า,า,าภัยที่แบบใจปองมาใ่ง,งานในด้านนี้แบบเฮาเฮียนแบบเฮ้าพอใจไงเดือน2เดือนเท่ากัน ออกมาเลตอนนี้คือดูได้เนาะแต่บองพี่มันก็โอเคะ okay แล้วสเกลแล้วแต่ถือว่าขากที่ได้งานชนิดก,กันเนาะจะมาครั้งแรกบองเนี่ยคนแรก้นาะนี่็กโอกาสกนมาเข้าพรมก,กันกับสเกเพลน,นพวายยันนงนงงางคุเป่าเพียรเนาะดูาะวาเพิ่นนี่จะว่ามื่อน ม่ได้ก็เป็นบ้านพักบ้านชนเนาะนี่ลคนขึ้นมาแต่วัดท่านไ้เกียหอ่ยงวงตัวกระตี้นี่้าโนี่ไอเกียหาทุกมือบอกโดยเกียวทุกมืองวจังจั๊งงวเขาบอกมีมีแต่งวเม้าขนาดวเม้เกียป่านี่แล้วเ็งของนี่ชิบุพัไปเศ้าเลยเนาะงวจะของนี่บริยูแมน ย่านมันย่ยานแต่มันบวตุ้ยนะนะโอ้ยเลยนึ่แปดสอบโอ้เปดสอบถ้าเป็นข่อยเบมือเพราะ่าสอบเร่งนี้ข่อยเบกกับเขาตัวกันหน้าเืิอสิบสอบโดยใส่มือเกี่ยวบอลตัดจักตัดเอาเจ้าบอลตัดพอเขาตัดโอ้ไปดูเลยมือลงเปดสอบเนาะเลยหย่อดีเนาะดคนขยันเลยคนน่ะบริวซื่อ คือน้องนายังบ่เคยยัอยู่ไสบ่ยังบ่เคยยังบ่เคยไปอยลาก็บ่เคยโดยยังบ่เคยสัวอยู่แต่เฮือนโดยแต่จบตั้งแต่จบเรียนมานี่ก็อยู่แต่เฮือนนแม่โดยอืยาทานขาวเนาะแม่คิดว่าคนแบบคนในเมืองเนาะคนมันนอกอกนาแต่ว่าค่อยว่าเพิ่นนี่ยังบ่ได้ยังกันว่าบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดเพิ่นก็สิกๆนะ คิดว่าคนคุ้นบ่ามาแต่เหตุเบียกเหตุงานเนาะมาแต่ทำงานอยู่ฝังไทยบอกรีบพูดพาแบบนี้การห้ากัขบข่าประเด็นเลยมื่นอนี่งเคยได้ยินข่าวว่าเพิ่นด้โทรศัพท์ใหม่นะโอ้แมนแมนเคยก็เห็นในช่วงยูทูบลอี่วาทางสาวนาง่นได้โทรศัพท์ใหม่แมนบอลยโอ้ดีอกดีใจน้ำเนาะมาแสดงความยินดีน้ำพิ่นงโดย อ่าครู่าฟังไทยบ่หรือฟังลาวซิเว้ยเพิ่นนี่เนาะคืได้ยินเพิ่นว่าอยู่ฟังไทยว่ะโอ้แต่ว่าทางเจ้ายังบ่เคยได้ลงน้ำเพิ่นบ่โดยยังบ่เคยโอ้หน้าตาอันุก็ยังบ่ฮู้เนาะโดยแต่ว่าโทรศัพท์ใหม่นี่ได้ตั้งเป็นตั้งไลน์แล้วบ่โดยตั้งแล้วเร็วอ่าคือทางเฮานี่อยากได้นี่ทางน้องเพิ่นสิพร้อมอยู่บ่เนาะสลายหรือว่ายังบ่พร้อมเนาะ ม่อแล้วเอพร้อมแจกเลยพร้อมแจกเฟเด้ออ๋อได้โทรศัพท์มานี่ได้คุยกับเพิ่นแล้วบ่สิยังบ่ได้คุยังอยู่เลยเอาไปเด้ได้คุยกับน้องนาคนแรกวันนี้เนาะไปเด้เป็นผู้ชมคุยกับเพิ่นเป็นคนแรกก่อนเนาะคันสิว่าผู้ซื้อโทรศัพท์ให้บ่ว่ายังบ่ได้คุยอือบ่ทันได้นแล้วครับแม่ทางเฮาก็สิรอรุ่นกันได้เนาะ ัน้องนั่งไปกินข้าวกินน้ำา้วบอสยังไม่ได้กินโอ้เนาะงสาวแก้วเนาะตอนนี้แต่รีาก็เก้าโมงครึเนาะสวยเลยเนาะเพราะยังไม่ได้กินข้าวแต่ใจไดนคือว่ามันกินข้นาวยังออยหิวบ่หรือไงนั่ยขึ้นมาแต่วัดมันกินไง เราก็ขึ้นมาแต่วัดแต่ว่ากันยังบริโภคกินข้าวเขาวัดมาลัดทางคนด้วยจะกัดบุญน่ในน้องนะเลาได้ยังกินข้าวแกงหอยโอ้แซ่บเนาะหอยจุหอยจอีกน่องนาไปงูมาอีกหม้อเพื้อยมาให้โอ้เนาะหอยยามิกะมันกระลึมแต่ว่าขอบบหม้อไงเวลาซีน้นมันเริ่มปื้แล้วเลย แต่ละมือนี้น้องน่างนี่ยาเกี่ยวหยาได้ไปหากินอยู่บ่ได้ไปหาอะไรอื่นอยู่บ่ได้ไปอือไปหายังได้แต่ละมือเนาะเทปไปหาคุจิโร่ไก่บ่ที่จะไปเขาขุดในคณาหันโอ้ยง่ายเนาะแต่บอลายไปได้เขาขุดเรื่อยเร็วตะกี้ลายอยู่ขุดพอได้กินเนาะด้วยแต่วันนี้มุ้งไมขายที่เพื่อบ่ยังคือทางน้องน่างหรือเป็นลูกสาหล่าบ่เลยเสาหล่าโอ้ Arte, 2> yeah, 2, 3, แต people, ่ว่าเอ้ยอ่านยนี้จะโกยได้อ่านสองสามคนแต่ว่ามันมีครอบมีครัวแล้วโอ้ยังแต่เจ้าผู้เดียวโดยแต่บ่านี่เดีวมาเปิดใจโดยโอ้แต่ว่าหลังจากที่ว่าเปิดใจมากแล้วนี่มีคนคุยด้วยอย่างเข้ามาแล้วบอลด้วยยังบ่มีเลยโอ้ยังบ่มีวีเววเลยโดยโอ้เป็นจังใดนอะสาวแก่เนาะคนผู้จบผู้งานเนาะก็ยังบ่มีคนคุยเนาะการ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าน้องเพื่อนนี้ยังโบมีโทรศัพท์เลยตอนนั้นเนาะเพราะว่าตอนนี้น้องเพื่อนกน็ได้โรทรศัพท์แล้วอาจจะโอ้ยระวังโทรศัพท์ระเบิดเด้วยเรียนแต่โทรศัพท์เจ้าวข้างเน้นเพราะว่าพักายกะสนใจหลายคนเนอกอีซี่กัมากมาว่าสนใจหลายคนแต่ว่าติดที่ว่าเพิ่นบม่มีโทรศัพท์แต่ว่าเวลาเพิ่นอยากโอ้ล่มอยากคุยํำกัต่อ่ายูทูบเบอร์เนาะอาสิยากแม่เนาะ คลณฟู่าร์ตอนนี้ทั้งน้องนางเพิ่นกันมีโทรศัพท์ติดที่เรียบร้อยแล้วเนาะแต่คุบาร์คุแฟลก็เตรียมตัวมาจดเอาเปิเอาไลน์เพิ่นเด้อพี่น้องเนาะแม่นเพิ่นอเพิ่นก็บเอฟซีกันหลายคนอยู่ทามเห็นเพราะว่าเพิ่นเห็นน้ำซองที่ว่าเพิ่นมามอบได้เนาะเพิ่นก็เลยบอกว่าไปถามให้นี่เด้อน้องนางแจกเฟสเทหรือบ่่่วาซันคือว่าเพิ่นสิปิดคลิปบ่เพิ่นแจกแท้ บางคนก็บไล่โทรศัพท์ไปกับบางคนกับแบบบาดวยัดแจ๊กซิกามีนอสลาเนาะเพราะว่าเพิ่นกัเพราะว่าผู้กระชื่อให้เพิ่นกับบาดวยัดแจ๊กหลายคนมันบอกเน้นันนี้เป็นเป็นเศษเลยแต่ว่าทางน้องนางนี่พร้อมแจกเลยพร้อมแจ๊กเปล่าเด้อเอฟซีทุกคนแต่ว่าเฟซไลฟ์เพิ่นกับเขาก็สิให้ถ่ายคลิปเนาะสากิลเน้นแล้วนี้กันเท่ากับนางโอลมกับน้องนางเพิ่นไปก่อนเนาะถ้าอยากได้เฟซไล่เพิ่นกับ ติดต่อเข้ามาทางหลังไม้เนาะแมนโอ้ยหลังหลงหลังคนกบบเป็นคนที่อารมณ์ดีเนาะแต่กะว่าวบวยเก่งเนาะคนว่าบวยเก่งเพราะปัญหาสิบพราเพม่อนยังบมีผู้ว่าวเนาะถ้าว่าบวยเก่งถ้าผู้ว่าวโทรมากะมีแต่ฟังผู้ว่าวว่าอย่างเดียวไว้เนาะ แม่บอกโไราแบงเชือนเาว่าวผัวว่าเก่งคนนี้จะโอ้แบบว่านี่ว่าน้ำแบบน้ำเปืือยังี้ยบมปันไดเนาะแม่ว่าอีกอย่างแบบคุยน้ำผัว่ากับแบบคุยกับได้โดนนาช่นหโ้คุยคุยทังคุยทั้งเศษเนาะกับแมวเจเนาะ คือสเปคน้องนางนี่แบบเป็นคนแบบแรงเนาะบไมีสเปคเวลาจะพูดเลยเบิร์ตบไมีสเปกอีกเ้ยเดาใจเบิร์ตเลยเขาลงได้เบิร์ตเลยอ่าน้องนางนี่อยากได้อายุอนามี่ประมาณเท่าไหร่มันหาสิบลงมาเป็นยังช่วยได้หาสิบลงมาเพราะว่าเพิ่นนั่นไงแล้วแบบเว้ากับเป็นผู้ใหญ่เนาะ โอ้มาเปิดว่าที่เป็นผู้ใหญ่โดยมีความรับผิดชอบโดยืะหาเงินหาค่เนาะโดยถว่าผู้น้อยนี่กถว่ากอแบ่เข้าใจกันแม่นบ่เข้าใจกันกยังแบบเป็นดิอยู่เนาะตินแต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นกเป็นครอบครัวแล้วก็จหาเงินหาค่าเนาะโดยาลงมาลงมาเฮาทดค่ะลงมาเฮา หัวเศร้าเด็กอายสิบแปดเก้าทำการกับวกคบอ,อีก <laughs> บางที่ผู้ส <laughs> ิบแปดสิบเก้ายังว่าครบได้ใช่ไหมแต่ว่าสเปคนี่แม้ว่าน้องเนีเ่าเนาะอยากได้แบบเป็นผู้บ่าวฟังเล่าฟังไห้ด,ดูว่าจะใส่ดีกว่าทักเลยก็คุยได้เบิร์โอ้ไม่แต่ว่าโอารมกันไปก่อนเลยทางน้องคนยังแบบว่าบอยแย่แยะเนาะยังบดด่วนคุยได้เวอร์ใจว่าสิมักบ่าวไทยหรือว่าบ่าวลาวไม่แต่ว่าลมผิดใจคอยว่ากันในเนาะย เพื่อนยังบ่ให้ยคำตอบเลยช่วงเพราะว่าเพื่อนหากได้โทรศัพท์เด้อีกอย่างเพื่อนยังบ่ได้คุยกับใครเนาะถ้าเพื่อนได้คุยกับบ่าวไทยหรือว่าบ่าวลาวหรือว่าวาต่างประเทศนี่เพื่อนอาจจะตัดสินใจรายยุ่ธหน่อยใช่ไหเนาะต้องมีคนใดคนหนึ่งเนาะที่ะเพื่นที่เป็นคนตัดสินใจได้เนาะแต่ว่าตอนนี้คือทั้งเพื่อนนี่ยังบ่เคยยังบ่เคยเลยยังบ่เคยเป็นเงื่อนแบบตัดสินใจบ่ถือแล้วกตมีสเปคโลย ถ้าว uh, ่าเพิ่นอันนั้นพ่นอาทิตัดสินใจถูกอยู่เนาะอืมสมุติว่าแจกเพจแจกไลน์สมมุติว่าผู้เบาประมาณหาซิบดูว่าหกซิบนึ่งทักมาดูว่าแอดมาท่าน้องมากับฮาร์ปบอลรวยจังเลยรวยครับทำแล้วจะคุยนังเพื่นเนาะรวยพราแม่บางคนนี่ว่าอายุ่หาซิบหกซิบจะรับได้แต่เพิ่นว่าพอพอเป็นเพื่อนได้พอรับแน่นหลายคนอยู่เนาะแม่นบอกว่าับได้ครับได้แต่ว่าพอเป็น เซ็ตมหาอะไรก็พอตอบเรียนโปรไฟล์คนแบบนี้ไปเรื่ป็นแบบนี้เนาะแม่นกับหลายๆคนก็เคยว่ามาอยู่เนาะกับเอฟซีเซลแกก็เคยถืออยู่เราแบบว่าเคยได้ยินเอฟซีเป็นจมมาเนาะแต่ว่าทั้งลงนั่งนี่เป็นแบบนั้นหรือบ่ล่เป็ี่ยนโอเป็นเนาะเหนยเป็น่ยนเปล่ยนก็ต้องรอรุ่นกันต่อไปหลายรอรุ่นว่าแต่ว่าเขามาเป็นสิฮับดีโบ ถ้าว่าเปิดใจนี่เข้าห้างแล้วเปิดใจแล้วเี่แถวลุนุ่มชาวบามีคนทักมาเขาก็ต่อเพิ่นอยู่เนาะโดยเพราะว่ากันที่เขาโบกต่อเลยมันก็คือแบบเสียความรู้สึกโดยโดยเมื่อไหร่แต่คุยกันไปก่อนที่เถวลุนุ่มคนเราสักแก้วโดยเรื่องมากคุยฮักอะค่อยว่ากันที่หลังเนาะคนเขามันก็ต้องคุยคุยกันไปก่อนเนี่ยนะวะโดย เพราะว่าคนณอากับโมเมนตล็อกเซียวโทรมาเลยมากลุ้เนาะมันกับบุ๊คเป็นเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นไปยากว่าสักแบบว่าโทรมาปุ๊บข่อยักเจ้าเด้อเจ้าเป็นแก็ข่อยเด้อแบบนี้น่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เฮากาเนี่ยแบบกาจีเซียงล้างทับย์นแน่เนาะเพราะว่านี่เป็นจมเรื่องเผาเน้าของเราตามภาษาคนเฒ่าเนาะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนของเอื้อยเนาะเหื่อยเดินก่อนเป็นหลังไงเนาะเป่นปกตินี่เจ้านี่มาอยู่เงื่อนเอื้อยบ่ ดยมาเด่ยงัวเด่กหยางเนาะด้วยดอยทางองเพิ่นมาเด่ยงัวเด็กหยางไว้ว่าทากลางคืนแบบไปนอนด้วเพื่อนเพิ่มด้ยนมาเด็ยงัวมาเผาเขายังงัวกินเขราะวารเขาเพื้นกินหน้ากินบ้านนอะแต่ว่าถ้าเลยเพ่เยเพิ่นอีกอะอยู่ติดุ่งนั้นด้วยแต่ว่าเพื่อนหลังนี้แต่มีพ่อแม่บเนาะ ด้วยโอ้ทั้งเจ้าอีกนอนเพื่อนหลังเก้าด้วยเจ้าอยู่กั็ไฟเนาะนอนนะนอนนะบางทีก็นอนตัวเดียวบางทีก็พ่อแม่นอนน้ำโอ้นอนด้วยด้วยอือขอันเป็นนอนคนเดียวหลังก็ชี้อ่านนี่เนาะดูว่าเก่งไหมจะขี้เจ้านู่ กานเมื่อใดพ่อแม่ขืนนอนน้ำใครอยู่เนาะเอ้าแต่คือบ่นอนน้ำพ่นอยู่นีโดนทวีเวลาพลาพ่นบวกขึ้นมันบ่มีมันมันมันลื่นอัดโอ้นอนพ่อนละแม่ลื่นอัดบ่นอนนอนอยู่ลุมพี่นะมันลื่นอัดเลยถ้าขึ้นนอนอยู่เธอมันเป็นเถื่อหลังใหม่มันโด่งคักอามันล้มเย็นโดยถ้านอนแบบเพื่อนเพื่อนดินแบบนี้เจ้าแบบ กู้สกแบบ่นงิ้เลยกับอี่ย่างอีกอย่างมันกับโมเมนต์เพื่อนตัวเองนี่เนาะเลยที่บอกแต่ว่าไม่แม่ม่โมเมนต์เพื่อนตัวเองเนี่ยมันกับเป็นมันบอกคาดเพราะฉันเนาะมันแค่คาดไปว่าข้าปอายุของเศร้าแบบตัวข้าวนะเมนแต่ว่าเพื่อนตัวนั้นแบบเขามีเสือผ่าแบบมันเป็นอิสระชนัวมันแบบมันสบายใจเวลาคุณไปนอนเนาะเมนเป็นเพื่อนตัวเองกับแบบอีกอย่างทำว่านอนนี่กับเป็น คือเอาไปนอนหลายบอนบอนอื่นเนาะแต่สักบอนนอนเน่ยคือเบอนเอิ้นม,มันก็ชดกันนอนเรื่อนตัวเองก็บสบายกว่าเนาะ้วยแต่ว่าน่าหน้าองงนี้ได้เปิดใจนี่ได้ถามพ่อแม่ได้ปรึกษาแล้วบ่หรือว่า คิดเองอยากเปิดอะไรก็เปิดเลยทำแล้วทำพ่อเมยแล้วว่าจากไหนเนาะแล้วว่าแล้วแต่ลูกว่ะโอ้คนก็แล้วแต่ลูกเลยฮักใครก็ตามใจลูกเนาะเลยโมเมนต์ตามใจพ่อแมย์และสามีฟังก้นนี่ฮักใครตามใจพ่อแม่์พ่อเมย์ฮักกับฮักโออแต่คนนี่ก็ฮักแพงอยู่เนาะดูคนว่าจังไหนคนก็ว่าจางนั้นเนาะเอาตามลูกเลยสงสัยคนกาอยากได้ลูกเคยเนาะเพราะว่าช่วงนี้กะ น้ำเกี่ยวเข่าต้องการคนมาเกี่ยวเข่าได้ช่วงนี่นะต้องการคนมามัดเข่าเนาะเดี๋ยวมัดเข่าทังนพอมาคนเดียวก็รัวทั้งหลวงน้ำม่พอมาคนเดียวโอ้ผมมีคนคอยเนาะจะพูดแบบี้รู้คนมาเปิดใจเนาะเพื่อนก็ต้องการคนมาเพ็ดเวียกซอยนี่ต้องการไปว่าทางเพื่อนกะเพื่อนกะแถาแกแล้วเนาะเจ็ดเวียกเ็ดงานกะ คนขางวันลำบากได้เมื่อยได้เนาะเวยสาวแก้วเนาะที่เราไปแถวเก๋ไปทีเงินเนาะแต่ละทีเนาะแต่ว่าถ้าเป็นทั้งผู้บ่าวฝั่งไทยนี่เรื่องมาเข่ามัดหน้าเลอคนนก็จะเปลี่็นเนาะสาวแก้วถ้าเป็นบ่าวฝั่งลาวนี่ มาชได้ยูแต่ว่าความใช่วนหล่ในตัวโมเดิโฟยทันหน้าเนาะวนหล่เก็บเกี่ยวเขาคนจะมีจะใส่รถเอาเวลาเพิ่นนั้นเห็นหน้าเห็นหน้าเพิ่นจะใส่รถอย่างเดียวเลยคือแบบมีแต้ว่าแบบใส่เครื่อหยอดอย่างเนาะคือแบบเพิ่นเห็นหน้าสบายเนายเห็นหน้าคือเขาเอาบัตรเห็นหน้าต้องกล้าต้องลบสุดเสี่ต้องปักสุดปกเลยเนาะต้องเก็บเกี่ยวสุดปอแต่ว่าเพิ่นนี้จะใส่เครื่องแต่ทางบ้านเขามจะใส่ให้คุ บอก่าไรเลยสลายเออเชื่อแบาบว่ามาฝั่งไทยมาคุบนองคนนี้กะบางทีคนมีเงินเลยเนาะคนอ,อ,อาชีแบบหายทางพอคนจ้างเอากันบบนี่มีไหมเนาะจ้างอออเอานะเน้นเป็นอุป,ปรสรรคใดๆเนาะสาวแก้วเนะเาะชาวคนหักกันหรือว่าแบบว่าเข้าใจกันเนะาะเน้นค่ะสมุ่ามีแบบผูัวามาแววต่างประเทศใช่ไหมหรือว่าทังไทย เออต่างประเทศมามักมาหาเจ้าไปไวจากไรเจ้าไปอยู่นั่นหนึ่งเจ้าสิไปบ่ต้องพิจารณาเบวงก่อนโอ้ต้องพิจารณาเลยต้องกันก่อนเนาะเลยมีเป่าตอบว่าไปหตัวไปเนาะอันนี้ต้องคนบอกว่าต้องคุยกันโดนๆก่อนเหรอโดนเพราะว่าการุปตัดสินใจว่าไปกมันก็เสี่ยงเนาะเพราะว่าคนควรจะพู้จักกันพูดจัากัน ยังเกินไปยังสักเดียวจักเปิดงานไม่รู้ใจเลยก <c oughs> ็ูดแบบว่าพูดใจใจพ่อกันมันกบบต้องใส่เวลาดุลเนาะถ้าแบบว่า<ม><ม>เขาคุยกันลำลำทิศหรือว่าโซงทิศนี่อนะอาจจะยังบุ้งหูเนาะก็<ม><ม>ต้องใส่แบบเป็นเดือนโซงเดือนแบบพูดนั้นน่าสลายเนาะอา<ม>จารย์ชีหัวนิสัยใจคอกันนี่นะแต่ช<ม>ีโดนโดนเติบไปเนาะอาจารย์สิได้ตัดสินใจว่า เป็นแบบใดเนาะพอจะสีบุหรี่วนเวลาน้องนางควรจะนอนเย็นแล้วควรจเกินของแนะนำนะเกลีวสวยเลยเนาะโอ้ยนอยจิ้งหน่อยเดี๋ยวเพิ่นเป็นกระเพาะโรคกระเพาะเนาะแม่ต้องกินข้าวไเป็นเวลาเนาะ เอาสัหน oh, <laughs> <c oughs> ่ยไปมาเพิ่นกับโมโหได้ว่าแต่เพิ่นโอ้คนงามยิ้มเก่งตลอดที่ถ้าอยากให้เอาอยู่จัก้ากินเข่าเนาะบอยอกาะเลยนางเด้อเลยเพื่อนยังหยอกได้ยันดูกับพ่อเพิ่นขึ้นแนาะคนเอาอดเข่าเด้วยถ้าได้ใจพอโตกลับแต่ว่าก่อนอื่นเนาะคอเพิ่อนเสร็จไลน์โรงนางได้บ่เนาะได้อม่เช่าแบบว่ามีเอจีแบบเป็นใจเนาะ อาภูบาภูเทลเราก็เตรียมตัวจุดเอาเด้อเนาะเอาให้ท่านเด้อเนาะค่ะว่าบบท่านกะเพื่อนเัิ่งคสาหร่ายใหม่เนาะเพราะว่าสาหร่ายกับสีเบลในในขีดเนาะพี่นกสวัสดีท่านกับท่านเนาะเพราะว่าสาายกับสีเบลเอาขีดเอาไล่เป็นไรโอ้น้องแต่นางน้อยครับพี่น้กเป็นภาษาไทยเนาะกับเอดเป็นไปเด้อทางภูบาภูเทวเนาะอันนี้พี่น้องเลยนางน้อย สมซื่อยืมๆอะเนาะโอ้่าอ่ากระชันทางเอื้อกันสิได้กดโต๊ะกลับเรืนองเด้อโดยแล้วก็ขโมงขบใจน้องที่ว่าสละเวลาให้ทางเอื้อมาสัมภาษณ์เนาะโดยแต่ก็ขอให้มีคนที่จริงใจกลับมาหาน้องในเนาะโดย ขอให้สมหวังกับความหักเด้อเนาะโดยท่านเลยเด้ขอตัวขอบคุณเลยสบายดีโดยสบายดี